สวัสดีครับจากร้าน MacUp Studio นะครับผมวันนี้เราจะมา เปลี่ยนทัช iPad Air 1 นะครับ ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ โอเคอันนี้กล่องนะครับลูกค้าส่งมาจาก นครพนมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนทัชกันเลยครับ โอเคครับ ในส่วน LED ก็ยังใช้งานได้นะครับมีภาพปกตินะครับรุ่นนี้จะเป็นจอแยกนะครับ แยกทัชกับ LED ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ก็ตกแมลงนะครับแล้วก็จอแตกละเอียด ก็จะ เก็บรายละเอียดยากนิดนึงนะครับผม ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนทัชเดิมนะครับ แตกยับนะครับผม โอเคครับในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวทัชสกรีนใหม่นะครับของรุ่น iPad Air 1 เดี๋ยวเราลองเทสก่อนนะครับผม โอเคครับก็เป็นในส่วนของการ เทสทัชสกรีนใหม่นะครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบเครื่องได้เลยครับ งานนี้ โอเคครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ การเปลี่ยนทัช iPad Air 1 นะครับอันนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม โอเค ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากติดต่องานซ่อมนะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ iPhone iPad MacBook นะครับก็สามารถติดต่อได้ ทางช่องทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ